เอาลูกอ่ะนั่งลง อืม อร่อยแซ่บ อร่อยแซ่บนะคะ บอกให้นั่งลงดีๆ หนูก็ไม่นั่ง เอานั่งลงก่อน นั่งลง เออ นั่งลง เอาลูกอ่ะ บอนั่งเลย ไม่นั่งเลย อืม <laughs> หอมใช่ไหมลูก แซ่บเลยใช่ไหมคะ เฮ้ย มันกระเด็นกระดอน หนูเอ้ยลูก นี่เลียให้หมดก่อน ไม่งั้นแม่ไม่ให้กิน เออเลีย อยู่จมูกนั่นก็มี เอาเลียก่อนลูกเลียก่อน <laughs> แซ่บหลาย แซ่บหลาย ดูดเอาอย่ากัด พลาสติกมันสิเข้าปากเข้าคอ มันสิติดคอ มันสิลงไปกระเพาะ อืม ดูดเอานะคะลูก แซ่บหลายมาก ให้กินเบิดมือก็เอาแม่นบ่ แพ้อากาศละแม่ก็ได้ โอ้ย อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวพี่น้องเอ้ย ตามจริงเป็นหน้าหนาวเป็นหน้าร้อนเลยเด้ แต่ว่าอากาศหนาวมื้อนี้ลมตึงลมพัดตึง บัดนี้สาวตุ้มก็แพ้อากาศ โอ้ย จันมันไม่แนวพอดี น้อยนึงก็แพ้เกสรดอกไม้ น้อยนึงก็แพ้อากาศ เอาลูกอ่ะ กินเบิดซองเลยเนาะ แซ่บบ่ โอ้ยอย่ากัดซองติล่ะ เลียเอาก็ยังว่าห่วย เนาะหนู เลียเอาอย่ากัดซองมันสิติดคอพลาสติกน่ะนะ เนาะเนาะ จะแม่นบอก เอ้ามันสิกินฮอดกระดาษบัดนี้ เลียเอาอีหล่า เลียบ่เก่งคือแม่ติเจ้า <laughs> สาวตุ้มเลียเก่งแท้เด้ อีหล่าต้องเลียเก่งๆเด้ลูก อย่ากัดพลาสติก เอ้า เดี๋ยวสิได้บีบใส่ถ้วยให้กินพุ่นละติเนาะ <laughs> ให้กินในซองจั่งซี้กินบ่ได้ มาหันมาผีให้หมู่เพิ่นเบิ่งนำ กินกระดาษนำพร้อมพี่น้อง กินซอง อย่ากัดซองก็ยังว่า เอ้า จั่งแม่นเว้ายากเนาะ ซิดนีย์นี่ก็ได้ ใจเย็นๆสิลูกเอ้ย ย่อยไปทั่วแล้วนี่ เลียสิอยู่ซานดังนั่นเห็นไหม อยู่ซานดัง <laughs> อยู่ซานดังเธอนั่นเด้ ติดผู้ดัง เอากินอยู่ในนิ้วโป้งแม่นี่ หีดออกมา หีดให้มันเบิด มันราคาแพงเนาะ ราคาแพงต้องเอาให้เบิดทุกเม็ดทุกหยดเนาะลูก โอ้ย อย่ากัดกระดาษกันยังว่า เลียเอาหอย เออ เอาเลีย นั่งลงก่อน อ่ะ อ่ะ <laughs> อืมเลียนี่มือแม่นี่ กินกระดาษดิหนูกินกระดาษไปแล้วเหรอลูก กินพลาสติกมันติดคอ ติดคอลงกระเพาะแล้วย่อยไม่ได้นะมันจะเจ็บท้อง เจ็บท้องเห็นไหม ฮะ เจ็บท้อง เจ็บท้องต่ะ เดี๋ยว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  ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็นหนูจ๋า อุ้ยยับไปนี่มันไก่โพด หีดออกให้เบิดแล้วนี่เอาเกี้ยงเอ็ดเศษ หมดแล้วลูก มื้อจะกินไหม เกี้ยงแอดแซดโบเบโบเบหมดแล้วลูกไม่มีโบเบเยอะเจิม เบิดแล้วบ่มีแล้วเบิดหีดออกเบิดละ แล้วมามัดไปล้างมือ แล้วหนูก็ไปแปรงฟัน เป็นอัน ปลาพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดเป็นซุปปลาเป็นคือป่นปลานะเป็นน้ำโอ้ยเลียมือแม่จะแซ่บหลายแซ่บมันบ่ลูกเอาเลียให้มันเบิด เอาเลียนี่ เลียมือแม่เอาเลียเลียให้หมดนะลูกนะ หายหมดยัง หมดยัง หมดแล้วยัง เอานี่เหลืออยู่นิดนึงนี่เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะนี่ อืมแซ่บ แซ่บนัว แซ่บนัวเดี๋ยวแม่พาไปแปรงฟันเอาเช็ดปากก่อนลูก จุจุจุเช็ดปาก จุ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 เช็ดปาก มาใกล้ๆแม่นี่มันหมดแล้วลูกเอ้ย มันหมดแล้วค่ะ เกี้ยงเอ็ดแสดแล้วค่ะโบเบแล้วค่ะ เยอะเจิมแล้วค่ะโบเบ อยู่ในกระดาษก็ไม่มีอยู่ในมือก็หมดเกี้ยงแอดแซดรู้จักหรือเปล่าเกี้ยงแอดแซด ไหนให้มาม่าดูดิโอ้ยอิ่มแล้วจะจะนอนที่ตรงไหนใช่ไหมลูกดูนะดูนะดูนะหนูหนูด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 ู ดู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  ลูกสาวหล่ะ ลูกสาวหล่ะลูกสาวหล่ะลูกสาวหล่ะ ลูกสาวหล่ะ เหงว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